สวัสดีครับ คลิปนี้ ผมจะ มาออนไลน์ว่าที่ผมจอดอยู่ตรง ถนนตรงพระราม3นะครับ ตอนนี้ครับ ก่อนถึงเซ็นทรัลพระราม3จะมีงานเข้าผมไหม ครับ ผมเป็นรถยนต์นะ เปิดโบอย่างเดียวด้วย แล้วผมจะปฏิเสธให้ดูด้วยว่า ค่ากิจกรรมมันไม่ลด มาดูว่า มันจะมีงานเข้าเนี่ย เข้ามาอีกแล้ว คือมันไม่คุ้มผมไม่ไปเนี่ยไหม หนึ่งแล้วใช่ไหม สอง อันนี้ก็ไม่คุ้มไม่ไปครับ สอง สักกี่นาทีดี สัก5 นาทีนะจะมีงานเข้าเยอะไหมสองแล้วเอาสามต่อเอาสามไม่ไปอีกครับ ไม่คุ้มอะ กิโลนะคุ้ม แต่คือ ไปรับไม่คุ้มเพราะมันไกล เอามาอีกแล้ว <laughs> สี่ ผมไม่รับเลยสี่ ทุกการปฏิเสธ5 ครั้งจะออฟไลน์นะครับ จะออฟไลน์เห็นไหมคอยดูนะครั้งที่นี้จะออฟไลน์เป็นสีเขียว เห็นไหมฮะจะเป็นออฟไลน์แบบนี้ ถ้าอยากออนไลน์ใหม่ เราต้อง รูดใหม่ ถ้าเราปฏิเสธ5 ครั้งมันถึงจะออฟไลน์เอง นะฮะ5ใช่ไหม ดูจะมีงานไหม คือรับไม่ได้ทั้งงานเลย <laughs> อันนี้ก็รับไม่ได้เลยครับเนี่ย76 บาทนี่มันรับไม่ได้6รอบที่7อันนี้ก็รับไม่ได้6 กิโลส่งนะเนี่ยโอ้ย6 7 รอบแล้ว8รับได้ไหมไม่ได้ครับ8 รอบไม่งานไม่คุ้มสักงาน8 รอบแล้ว กี่นาทีเอง เพิ่งได้2 นาทีงานเข้า8 งาน <laughs> แต่รับไม่ได้9 9จริงๆรอบนี้คุ้มนะแต่ไปรับไกลตั้ง8 กิโลก็ไม่คุ้มก็ไม่รับ9งะ รอบต่อไปถ้างานเข้าถ้าผมปฏิเสธ มันจะออฟไลน์ อันนี้ก็ไม่ได้อีกโอ้โหสุรวงศ์ ดอนเมืองเนี่ยไม่เอาไม่ไปไม่ไป10แล้วใช่ไหมออนไลน์ไหม <laughs> แม่ง10 งานแล้วไม่ได้สักงาน มันก็ถูกเกินไปใครจะไปรับวะไม่สิ้นไรไม่ต่อไม่มีใครรับหรอก อ้าวมาอีกแล้ว อ้าว ไม่เอาอ่ะ11คือในกรุงเทพตอนนี้ถ้าออนไลน์โบอ่ะยังไงก็มีงานนะ คุณจะรับหรือไม่รับก็แล้วแต่คุณอ่ะแต่ผมไม่รับเพราะว่ามันไม่คุ้ม อันนี้ก็ไม่รับเห็นไหมมันเยอะจริงๆงานเยอะจริงครับ คุณไม่ต้องกลัวว่ามีงานเยอะแต่รับไม่ได้ไม่คุ้มเนี่ยก็วิ่งไป7-8 กิโลใครจะไปรับเนี่ย โห <sighs> วิ่งละท้อเนี่ย นั่งในรถเย็นๆดีกว่า ถูกมาก ที่ผมปฏิเสธเพราะอะไรหนึ่งผู้โดยสารหงุดหงิด ให้มันไปฟ้องแอปว่าไม่มีใครลงใครรับงานแอปจะได้ปรับปรุงราคาว่ามันไม่รับเพราะอะไรราคามันต่ำไปหรือว่า คุณแอปคุณจะลดราคาลงมาอีกก็แล้วแต่คุณแต่คือเราไม่รับอ่ะมันอะไรมันสิทธิ์ของเราอ่ะ แต่เราก็มีสิทธิ์ออนไลน์ คุณทำราคามาแบบนี้ไม่มีใครรับหรอกโอ้โห ไปตั้ง47กิโลเนี่ย47กิโล380ผมก็ไม่รับเนี่ยปทุมเนี่ยบ้าไปแล้วก็บ้าแล้วเนี่ย ขาดทุนไปกลับ90โลเนี่ย300กว่าบาทเนี่ยโอ้โหไม่ใครรับหรอก ออนไลน์ใหม่หางานดีๆฮะ ผมจริงๆผมก็ไม่รับหรอกผม ทำให้เพื่อนดูเฉยๆไม่มีงานหรอกที่เข้ากับผมได้เห็นไหมเนี่ย งานเยอะแยะ คนที่บอกว่างานไม่มีนะโอ้ผมก็งงชิบหายเลยมันไม่มีได้ไงวะ งานเยอะแยะ ผมวันมา10เนี่ยจะ5นาทีจะเข้าเกือบ20งานแล้วเนี่ย เอาดิยิ่งตรงนี้ยิ่งอยู่ถนนพระราม3ยิ่งอยู่ไกลด้วยห่างไกลอะไรด้วย ใช่ไหม ปฏิเสธอย่างเดียวคะแนนลดไหมอ่ะก็ไม่ลดนะเห็นไหม โอ้ยไอคอนสยามอีกแล้ว ไอคอนสยามมาส่งสยามสแควร์ ไม่ไปแล้ว ห่างไกลทั้งนั่นผมไม่ไปหรอก ทำให้ผู้โดยสารหงุดหงิดมันจะได้ไปฟ้องแอปว่าไม่มีใครรับงานเนี่ย ใครจะไปรับมันเนี่ย41กิโล340เนี่ยไม่ไปหรอก โอ้ รถเติมน้ำมันนะไม่ใช่ เติมน้ำยังไม่ไปเลย หายทำราคากะโหลกกะลาอย่างเงี้ย มันไม่สมเหตุสมผลหน่อยก็ไม่ได้ จริงๆอะรอบนี้ดี แต่มันไปไม่ได้เพราะว่ารับตั้ง6กิโล อะไร20แล้วมั้ง25แล้วมั้ง แต่ถ้าเป็นงานใกล้ๆผมรับนะก็คือเข้าในรัศมีผม1กิโล2กิโลไปส่งสัก 4-5 กิโล80-90ผมก็รับไม่ใช่ว่าผมไม่รับผมจะไม่รับหมด ผมก็เลือกเอาไง คือผม มันรถผมอ่ะ ผมจะให้ใครนั่งก็ได้ ยังไงงานมันก็เด้งเข้าอยู่แล้วไม่ต้องกลัว ถึงผมไม่ได้ออนโบผมออนแก๊ปอยู่แล้ว วันนี้ผมปฏิเสธไปเกือบ100แล้วนะ140 150มาแล้วนะ คือมันไม่ได้อะนี่ ปฏิเสธไปเลยถ้าขึ้นคำว่าปฏิเสธไม่เสียปฏิเสธไปเลย ข้างบนถ้ารับงานแล้วยกเลิกถึงจะลดข้างล่างถ้าในรัศมีปฏิเสธ คะแนนจะลดแค่นั้นแหละคุณเลือกเอาว่าคุณจะถ้าอยู่ในรัศมีเข้ามาไม่คุ้ม โอ้ยมันไม่ได้หรอกเนี่ย มีใครรับว่าไปรับหรอก ขี่ไปก็ขาดทุนอยู่แล้ว ขนาดนี้ ไม่ได้สักรอบ คุณก็ให้มันสมเหตุสมผลหน่อยนะ อยากได้ยังไงงานในไกลสักรอบหนึ่งแต่ให้กิโลละ10 บาทอะไรเงี้ย โอ้อย่างนี้ไปไหนเนี่ยโอ้โห31 กิโลป๊อปปูล่าปากเกร็ด นางลิ้นจี่เหรอ ไปดีกว่าผู้โดยสารขึ้นทางด่วนแน่นอนงานนี้